ฮัลโหลนี่ต้อนรับสู่ Ruksi Gaming ครับ เช็คเสียงแป๊บ อ่ากำลังจับคู่หาห้องอยู่เลยครับ ตอนนี้ก็มีคนใจดีให้ยืมไอดีกันครับ ก็คือคุณคิคุณฮิโรชิ ก็มีนาคอสให้ยืมนะฮะ ก็เลยจะมาเล่นนะครับ โอเคสำหรับใครดูอยู่นะฮะ ก็จะบอกว่า นาคอสนี่ พวกอุปกรณ์อะไรนี้จะให้ดูในตอนท้ายนะครับ โอเคสำหรับตัวละครนาคอสนะครับ ถ้า passive มันพอฟันครบสี่ครั้งศัตรูจะลอยขึ้นฟ้านะฮะ แล้วก็เราจะตีเร็วขึ้นทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็น skill ที่ฟาร์มป่าอย่างดีเลยครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมา jungle ฮะ ต่อไปก็จูลี่ฟูรี่นะครับ ก็พุ่งไปด้านหน้าทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับผม แล้วก็สร้าง damage แค่นั้นเอง ต่อไป double whammy ไอ้ท่านี้เนี่ยคนจะงงกันเยอะมาก ก็คือ มันจะพุ่งไปทางตรงข้ามที่เราเล็งครับผม แล้วก็จะฟันกวาดได้ทั้งหมด สาม วินาทีนะฮะ โอเค ส่วน ulti ก็ฟันยืนฟันฟับฟับฟับดอกสุดท้ายทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะฮะ แค่นั้นแหละครับ ก็คิดว่าเป็นตัวป่าที่โหดมากๆฮะ มันไม่น่าจะป่ายากครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวทำ damage โอ้คุณฮิโรชิไม่ค่อยได้เล่นเลยเนี่ย มันเป็นโล่บอลนะฮะสำหรับตัวนี้ โอเคครับ item ชิ้นแรกที่ออกนะครับ ก็คือ crossbow นี้นั่นเองเอาไว้ jungle เหมือนเดิม skill แรกที่เราเอาก็คือถ้าพุ่งไปตีนะครับผม เพราะว่ามันโกงฮะ พอฟันครบสี่ครั้งแล้วมันจะแบบ ตีเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ โกงสัสๆเลย เลยจัดมา ไม่ เอ พี เอส มันต่ำจังวะ อ่า ช่างเหอะ เอาละฟอบปับ ปับ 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 จึ๊บ อื้อหือ โกงดีไงไม่รู้ ฟันสี่ครั้งลอย ฟันสี่ครั้งลอย โคตรเชี่ยเลยตัวนี้ โอเค ต่อไปก็ไอ้เชี่ยมีคนแย่งเลส นะเห็นไหม มันตรงข้ามจริงด้วย ฟับ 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 คือแม่งมึงจะแบบ <laughs> เอามาตรงข้ามทำเหี้ยอะไร เอาไว้หนี <laughs> โอเค เวลาใช้ก็แบบจะพุ่งไปข้างหน้าก็แบบตรงข้ามไว้ก่อนอะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่ยาก ไม่ยาก ข้างบนนี่ยังช่วยไม่ได้นะครับ ปล่อยไป ปล่อยให้เพื่อนลำบากไปก่อน เราก็ไป jungle แทน เนี่ย แย่งขี่ป่ามัน อืม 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 smite โอเค ทีนี้ครับได้เลนแล้วตรงกลางนี่เอาได้เลยนะครับ ใช้ท่าพุ่งก่อนเลย ฟึบ แต่ว่าแม่ง โดนป้อมตีครับ เลยต้องยอม เอาต่อไม่ได้ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ รู้สึกว่าพลาดนะครับ ในตรงนี้มันมาบังอ่ะ แม่งเอ้ย เอาใหม่นะครับ ใจเย็น เว้ย ฟันหมู่เหมือนจะเท่นะมึง ไปเอามังกรนะครับ แย่งครับ แย่ง แล้วมันก็จะด่าเราครับผม แต่เราไม่แคร์ครับ เพราะว่าเราเป็นตัว jungle อย่าไปทำตามนะเว้ย เรียบร้อย ดูเลือดก่อน เลือดแม่งเต็มอ่ะ กูไปนี่กูตายแน่ โอเค รีบไปเอาบูต่อ เฮ้ย เลสมาแล้วว่ะ มันพุ่งไกลเกินนะครับผมท่าล่าง ก็เลยไม่ใช้ดีกว่ารำคาญมันแบบ แป๊บนึง แป๊บนึงเจอเหยื่อละ บับบับบับโป๊ะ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 เรียบร้อย แม่ โกงดีจริงๆว่ะ ชอบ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  พุ่งหนีอย่างเดียวครับ หนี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  ไม่เอา แม่ง เดี๋ยวก็ตายอ่ะ หนีเว้ย หาเรื่องให้เล่นยากอีกแก ผมไม่ช่วยนะ ผมทิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะ คือแบบบางทีเรามันไม่พร้อมไง ไม่จำเป็นต้องไปช่วยเพื่อนเลยครับ ทิ้งไปเลย คือถือว่าปิ๊งแล้วเงี้ย ก็ยังไม่ยอมถอยก็เออเออ ยอมยอมเสียชีวิตไปแล้วกันนะ มากันเพียบเลย ตอนนี้อยู่ในป้อมแล้ว ใครจะเอามันก็เข้ามา ไม่กลัว เปี้ยเรียบร้อย หนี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  หนีไม่ยากครับ นาคอสโกง ตัวแม่งโกง ยังไงก็หนีได้ เห็นปะ โกงจริง <laughs> มีแต่ตัวโกงให้เล่นนังวะช่วงนี้ คือไอ้ตัวใหม่ที่เข้ามา พูดตรงๆ แม่งโกงทุกตัว เช็คของมันก่อน เออ ตัวมันเน้นตีว่ะ เอ้ย นักเวทก็มีทั้งสองตัว ยังไม่ออกก็ได้ เนี่ย พุ่ง ท่านี้ก็พุ่ง ท่านี้ก็พุ่ง พุ่ง พ่องมึง โกงชิบหาย รอบอสแล้วคนเดียวนี่แหละ ซอย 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 ตอนนี้เขาบวกกันอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังไม่ไปช่วยหรอก อ้าว เออ เห็นไหม พุ่งออกมา พุ่งกลับเข้าไปได้อีก แม่งหน้าด้านชิบหาย ดูตรงกลางดิ แตกแน่เลยวะ ไม่รอดจริงด้วย โอ้ย อยากจะไปนะ แต่ยังไม่ไปอ่ะ ไม่รีบ ใจเย็น ไม่ต้องเล่นตามนะครับ <laughs> หมายถึงแบบไม่ยอมไปกันอะไรเงี้ย เลือดมันไม่มีเว้ย โอเค จังหวะนี้แหละ พุ่งแล้วก็อันติครับ ปั๊บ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  เรียบร้อยครับ พุ่งต่อ แล้วก็พุ่งอีก เห็นปะ แม่งโคตรโกง เหมือนวาร์ปอะตัวเนี้ย ดูดิ โอ้โห มันจะไปแพ้ใครได้วะเนี่ย แต่รู้สึกว่าต้องออกของดูดเลือดก่อนแล้วนะ ไม่ได้เลยตอนนี้ เนี่ย วาร์ปไปวาร์ปมาเชี่ยน่ารำคาญ แป๊บนึง ออกเก็บตังค์ออกดูดเลือดก่อน จำเป็น จำเป็นละ โอเค ได้ดูดเลือดละ ทีนี้แหละสบายครับ โอเคครับ เพื่อนกำลังหวดกันอยู่ พุ่งมาดูลาดราวก่อน พุ่งมาตอด แล้วก็พุ่งหนี อะไร อะไร ทำไม เอ๊ะ ชิวชิบหาย ตัวบ้า โคตรโกงอ่ะ อือหือ เปียวข้างล่างนะครับ พี่ว่าไหว อันนี้พูดจริง ตัวแม่งโกงจริงๆ รอก่อน รอจังหวะก่อน อ่า นั่นแหละ เข้า หัว ซอย ซอย แทงกับหลัง ซอย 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 กระโดดอีกทีนึง ซอย อันติ ฟับ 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 เรียบร้อย ไอ้เหี้ย เหนือวอเตอร์ไฟยังมีนาคอสว่ะ เฮ้ย อันนี้พูดจริงนะ ถ้าเกิดให้ซื้อตัว ไอ้เหี้ยนี่แหละ ตัวที่ต้องการเลย แบบใช่มาก เช็คเลือดมัน โอเค น่าเข้า น่าเข้า วับ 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 พุ่งออก พุ่งออกก่อน เออ โอ้โห อันบัตเตอร์ไฟมันรีว่ะ พลาด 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 เก็บหมดแน่เลย โอเค ต่อไปเราจะเล็งบัตเตอร์ไฟตัวแรกนะฮะ เมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อย เข้าไปแล้วโดนป้อมยิงสองทีครับ แต่เข้าใจแล้วว่าแบบไอ้เหี้ยนี่มันเล่นยังไงบ้าง บอกเลยว่าโกงแบบโกงจริงๆ คือชอบมากเลยอะเวลาเล่นตัวที่มันแบบว่าเคลื่อนที่ว่องไวอะไรเงี้ย เพิ่มเสียงก่อน โอเค เนี่ย ฟึบ ฟึบ แดดออก อื้อหือ เนี่ย ดูแดดแม่งโคตรเร็ว เดี๋ยวไปเอาบอสต่อได้นะเนี่ย เย็ด มาบวนกันเต็มเลยว่ะ แตกไปละ ใจะเย็น หนึ่งหนึ่งอ่ะ ตบหมด เหมือนจะมีคนเห็นเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นโดนทิ้ง โดนทิ้งเหรอ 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 พุ่งอีก อืม อืม ทำไม ทำไม โดนทิ้งเหรอ โดนทิ้งเหรอ โกงชิบหาย โอเค เจอบัตเตอร์ฟลายแล้ว เหยื่อต่อไป พุ่ง ฟัน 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 ลอย ปึ๊บ พุ่ง ไงก็ตามทันครับ ไม่ต้องกลัว เห็นปะ เชี่ย โกง เหี้ยเลย เฮ้ย มันโกงจริงอะเนี่ย แบบ กำลังอึ้งกับตัวมันอยู่ ที่แบบ ไอ้เชี่ย โกงชิบหาย skill แม่ง โห ไม่กล้าเข้าครับ ไม่อยากเข้าป้อมแล้ว บาดเจ็บไปเยอะแล้ว พอกันที อืม คันคันวะเพื่อน ดูแม่งหวาบสาดโคตรเร็ว มังกรก่อน อืม อืม ซอย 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 ใช้ท่าสองออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ท่าแรกกลับเข้ามา ฟอบ สมัย ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยใช้ท่าสองออกไป ฟึบ แล้วก็ท่าแรกเข้า ฟึบ ไง มันเป็นอย่างนี้ ปับ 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 เรียบร้อย ฟึบ ปึ๊บ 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 โอ้โห โกงเฮี้ยเฮี้ย แป๊บนึงนะครับ เพื่อนกำลังจะบวกกันอีกแล้ว ใจคอจะไม่ให้กูพักกันเลยเหรอ เอ้ย โอ้โห กดผิด เช็ดเค ขายของไปแล้ว แม่งเอ้ย ใจเย็น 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 ช็อกกับการขายของทิ้งอยู่ โห ตังหายไปเยอะเลยอะ อันติให้เพื่อนครับ ช่วย ช่วยเพื่อน แล้วก็หนีออก โอเค ไม่ได้เราไม่เข้านะ เพื่อนมันไปตายกันเองแล้วอะ ช่วยไม่ได้จริงๆ โอ้โห เห็นไหม เผลอเข้าปุ๊บตายเลย เจอไอ้นั่นอันติ โอ้ย พลาดอะ พลาด ออกของกันเวทนะ รองเท้ากันเวท นั่นแหละ สวน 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 สวนหมด เอาให้หมด เอาให้หมด คือเมื่อกี้ที่ลองเข้าคือคิดว่าจะเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะลอยขึ้นแล้วก็จะโดดหนีออกมาแต่สรุปว่าไม่เป็นอย่างที่คิด <laughs> ก็ลองแล้วทีหลังจะไม่ลองอีก <laughs> ถือว่าพลาดไปแล้ว โอเค ไป ไปพุ่งพุ่งแม่พุ่งโคตรไกลอ่ะชอบชอบ ชอบชิบเป่งเลยตัวพุ่งเนี่ย สัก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  พับพับพับไปช่วยเพื่อนก่อน ดูแล้วข้างหลังจะโดนสวนแน่ๆนั่นไงกูว่าแล้ว อะไรมึงลอยดิลอยดิเออ อ้าวเข้ามาอย่างงี้ เฮ้ยออกก่อนออกก่อน นั่นไง เข้าไปใหม่ ไม่ควรเข้า <laughs> จะตายออกมาลามาสะแล้ว โอเคครับ ลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวมังกรน้อยจะได้มีเลือดรีเจนตลอด รู้สึกว่าถ้ามีดูดเลือดตอนแรกมันจะสบายมากเลยนะนาคอสอะ โอ้โหต้องเก็บ stack ใหม่หมดเลยอะเผื่อขายขวานไปอะ ร้องอะร้องดังมาก เนี่ยเหลือสาม stack อะครับจากสิบห้าเต็มไปแล้วนะ เสียเวลาชิบเป่งไม่น่าเลย ดูก่อนมันรอบบอสป่ะ ไม่มีไม่มี เช็ดเคเห็นแวบๆใกล้ๆไม่มีครับไม่มี เราไปหนึ่งหนึ่งบัตเตอร์ไฟโชว์นะ ดูกันว่าใครจะโหดกว่ากัน พอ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  อืมอืมอืมโอ้โหไม่หนึ่งหนึ่งแล้วแบบนี้ โอ้โหไอ้สัส แต่เท่าที่ดูแล้วรู้สึกว่าบัตเตอร์ไฟจะโหดกว่า เมื่อกี้ว่า skill สวยแล้วนะแต่ว่าสู้ไม่ได้ครับลองแล้ว โอ้โหมันมีดูดใหญ่ด้วยอ่ะของมันนำเราตั้งชิ้นหนึ่ง ก็ไม่แปลกครับที่จะแพ้ไง เนี่ยขวานนะที่จริงต้องเป็นขวานใหญ่แล้วอะแต่นี่ไม่ได้อะแบบ ออกของผิดเออถ้าไม่ออกของผิดถ้าเกิดไม่เผลอไปกดขายของนะจริงๆคือเกมนี้มันควรมีระบบแบบเผลอขายของแล้วก็แบบเอากลับมาใหม่ได้เว้ยอันนี้มันไม่มีไง สู้หลีกก็ไม่ได้ชัดเค พลาดแล้วร้องเลยอ่ะแบบไอ้เหี้ยตังหายไปเยอะ ช็อกมากครับ ใจะเย็นใจะเย็นเอาใหม่ ผมเล่นผมชอบไปเช็คอย่างนี้แหละ รู้ว่าเออสู้ไม่ได้นะบัตเตอร์ไฟก็จะไม่ไปสู้อีกแล้ว รอ teamfight อย่างเดียว teamfight ตัวเรามันมีประโยชน์มากเว้ย เพราะว่ามันทำให้ศัตรูลอยตลอด เห็นไหม เออเก่งแค่ไหนก็แพ้ เพราะฉันสายสไลด์ จบเลย ไม่รอ กูไม่รอแล้ว พุ่งออกอีกทางนึง จบไม่ได้ครับ อืมอืม ตอดตอดมันตอดมันตอดมัน อ้าว เพื่อนมาแล้วว่ะ เพื่อนมาแล้วว่ะ เข้าดิ เข้าดิ เออ แค่นั้นแหละ เห็นเพื่อนมาข้างหลังครับ ก็เลยเข้าแม่งเลย แล้วเป็นไงก็ชนะดีครับ แล้วตัวไอ้ yorn มันไม่เก่งอะครับ ถ้าเทียบกับคลิปที่ผมเคยลงแล้วนะ ชนะแล้วครับกับนาคอสบอกเลยว่าเป็นตัวที่เฮี้ยมาก อันนี้พูดจริงแบบ มันสไลด์สไลด์เพลินอะสไลด์ทั้งเกมอะแล้วทำให้ศัตรูลอยได้ทั้งเกมเลย แต่คิดคิดดูแล้วนะฮะ ออกแค่ดูดเลือดใหญ่อันนึงก็พอแล้วมั้งไม่ต้องออกของ damage อะไรเลยที่เหลือออกของ tank อะ เน้นทำให้ศัตรูลอยดีกว่า ถ้าเกิดเล่นสาย tank นะแบบครับ แบบว่า believe เพื่อนอย่างเงี้ยเชื่อใจเพื่อนอย่างเดียวพอ เพราะเดี๋ยวเพื่อนก็ทำเพื่อนทำ damage เอง โอ้โห อะไรเนี่ย damage สูงสุดเหรอครับ หัวไฟ นี่ไง ความเสียหายสูงสุดนะ นี่ขนาดเล่นแบบชิวๆอ่ะ แบบ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะกับเกมเนี้ย โอ้โห ก็เนี่ยครับ item จะเป็นอย่างนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะแก้ไขนะครับ นาคอสน่าจะมีดูดเลือดก่อน เพราะว่ามันทำ damage ได้เร็วนะครับ น่าจะเป็นชิ้นนี้ก่อนนะฮะ ชิ้นนี้แล้วก็มูลานะครับผม ไม่เอา Spear of Longinus แล้วผม แล้วก็ไปเน้นทางถึกไปเลย ทำเป็นขวานใหญ่ไปเลยนะฮะ ขวานใหญ่ปุ๊บก็มานี่ครับ Hercules Magnet กับ Odin Will เนี่ย ผมว่าเซตเนี้ยเทพ แนะนำไปลองกันได้นะครับ นาคอส ถ้าเกิดให้เลือกซื้อตัวตอนนี้นะ ผมจะซื้อนาคอสก่อน เพราะเป็นตัวที่ชอบมาก เล่นเมื่อกี้คือแบบชอบอะไอ้เหี้ยมันมันมาก เล่นไม่ยากด้วย แค่แบบใช้ท่า dash ให้คล่องพอ คือแต่ละแต่ละทีที่ผมไปตายนี่คือเหมือนผมไปลองของอย่างเดียวแค่นั้นเอง ถ้าเกิดเอาจริงๆแบบเล่นให้ตายนี่มันยากมากเลยนะ โอเคไว้เจอกันในคลิปถัดไปกับตัวถัดไปครับ สวัสดีครับ